สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองดีเจมเป้นะคะ กลองที่เห็นจะมีหน้ากว้าง 7 นิ้วนะคะ หน้ากว้างคือวัดจากขอบหนึ่งถึงขอบอีกด้านหนึ่งหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ดูความเรียบร้อยนะคะ จะทาน้ำมันสีดำทั้งหมด ใช้หนังวัวนะคะ หนังวัวหนังแพะในการขึ้นเป็นหนังวัวแท้หนังแพะแท้ 100% นะคะ เสียงจะดีมาก เสียงก้องกังวานนะคะ ใช้เชือกไนล่อนในการขึง เพราะฉะนั้นจะแข็งแรง ดูความเรียบร้อยดูความสวยงามนะคะ ด้านในก็จะเคลือบเงา และทำสีเรียบร้อย จะมีให้เลือกหลายขนาดนะคะ ใบนี้จะเป็นหน้า 7 นิ้ว ส่วนใบเล็กนี้จะเป็นหน้า 3 นิ้วครึ่ง สามารถที่จะเลือกได้ คือเป็นกลองฉิ่งฉับทัวร์ได้ เป็นกลองตีเพื่อความบันเทิงได้นะคะ กลองเชียร์กีฬาได้ แล้วแต่ลูกค้านะคะ สนใจกลองโอท็อปของจังหวัดอ่างทอง สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ 0851224104 ค่ะ เป็นกลองโอท็อปของจังหวัดอ่างทอง จะส่งพัสดุทั่วประเทศนะคะ สอบถามได้ค่ะ